เอ้าป้า มาถึงพร้อมกันเลยอะ
อีแพท มาทำไมตั้งแต่เช้าเนี่ย
เออมันอยากเต้นยังไงไม่รู้ว่าป้าแบบจ้ะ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  วู้ วู้ เออเออ ป้าดูมีของเยอะจังเดี๋ยว ฉันช่วยถือให้ดีกว่า เดี๋ยว ถือให้ไม่ไม่หนูหนักมากเลยอะ
อีแพท วันนี้แกแปลกนะ
แปลก แปลกยังไงป้าไม่เห็นแปลกเลย มา จะไปที่ไหนไปซ้อมเต้นไหม ไปไป ป้า ฉันเอาน้ำมาให้
ขอบใจ
วันนี้ไม่เต้นหรอป้า
วอร์มโยคะก่อนนิดหน่อยอ่ะ
ป้า
อ๋อ
ป้า
อะไรอีนี่เนี่ย
คือคือวันนี้ เส้นหลังรู้สึกตึงๆอ่ะคือช่วยฉันยืดได้ไหมมันแข็งๆอ่ะ
เออตึงเหรอ
ใช่ ใช่ไหม
มา พร้อมนะ
โอเค
มา อืม
อุ้ยสบายมาก
อ่า
ป้าต้องลองนะ
เออไม่เป็นไรอ่ะหลังฉันไม่ได้ตึงอ่ะ
หน้าป้ามัน เดี๋ยวฉันทำให้มามา อุ้ยโอ้โห
อ๋อ โอ้ย
พร้อมนะ
โอเค
โอเคใช่ไหม
อีแพท แกทำท่า baby happy เป็นไหม
ท่าอะไรนะป้า
baby happy ทางขา
อย่างนี้เหรอป้า
อย่างนั้นแหละ
ช่วงนี้คนมาดูโชว์เยอะดีเนาะป้า
ใช่
ฉันนี่กลัวเหลือเกินนะว่าว่ายังเต้นไม่ดีพอ
ดีแล้ว
ป้าว่า ฉันกับหนูนาต้องปรับปรุงตรงไหนไหม
ทำแบบนี้แหละ
ป้าคือ เรื่องหนูนา
ดันลงมาอีก
โอเค โอ้ โอ้
โอ้ baby I'm happy
พอแล้วมั้ง
ไปให้สุด
ไปให้สุด
หนึ่ง สอง สาม
ทำอะไรกันน่ะ